สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Pond Review อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมได้เอา Casio ในรุ่น MTP-V ศูนย์ ศูนย์ สี่ แอล เนี่ยมารีวิวให้ดูกันแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็เป็นรุ่นหน้าดำนะครับ แล้วก็หลักพรายน้ำสีครีม แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งหรือว่าเป็นอีกคู่สีหนึ่งในตระกูลเดียวกัน รหัสรุ่นนี้เนี่ย MTP-V ศูนย์ ศูนย์ สี่ แอล หนึ่ง BUDF ก็จะดูเป็นอีกโทนหนึ่งที่มีความสวยงามดีเหมือนกัน ก็วันนี้จะมาให้ดูกันนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ทำงานในระบบควอตซ์นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์นาฬิกาที่ราคาถูกมากๆเลยของทาง Casio นะฮะ ตัวหน้าปัดของตระกูลนี้เนี่ยเขาจะมีการเล่น detail เป็นเส้นแนวตั้งแบบนี้ ตัว marker พวกหลักชั่วโมงเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ละรุ่นนะฮะ อย่างรุ่นก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวเนี่ยเป็นสีครีม แต่อันเนี้ยเป็นสีขาวเลย marker หลักชั่วโมงเนี่ยไม่ได้มีรูมาให้ ถึงแม้ว่ามันจะดูมีความนูนๆขึ้นมานิดนึง มันควรจะเรืองแสงได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเรืองแสงแค่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเท่านั้นเอง ไม่ได้เรืองแสงอะไรเยอะมาก กระจกก็เป็น crystal glass ธรรมดาเลยนะฮะ สะท้อนแสงพอสมควร ฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้ก็ง่ายๆเลย ดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับวันที่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเพื่อหมุนปรับเวลา ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิกาควอตซ์จาก Casio ทั่วๆไปนะฮะ วัสดุตัวเรือนของเรือนนี้ถ้าเราดูจากฝาหลังนะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่า stainless steel back ชิ้นส่วนที่มันเป็น stainless steel เนี่ยก็คือชิ้นส่วนฝาหลังตรงนี้แหละที่เราเห็นเป็นกลมๆตรงนี้ แต่ว่าตัวเคสตัวอะไรแบบนี้นะฮะ ดูจากวัสดุแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเหล็กที่เอาไปเคลือบสีแบบเงามา ซึ่งแน่นอนว่าในราคาระดับหลักร้อยอ่ะปกติเขาจะไม่ได้ให้ stainless steel ทั้งก้อนมาอยู่ละ ก็จะให้มาแค่บางส่วน อย่าง Casio ราคาถูกหลายๆรุ่นที่มันไซส์เล็กๆอ่ะตัวเรือนเนี่ยเผลอๆใช้เป็นพลาสติกเคลือบสีเลยนะฮะ แต่อย่างอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเคสที่มีน้ำหนักพอสมควร ซึ่งวัสดุแบบนี้มีหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าใช้เป็นนานๆตัวเหล็กเนี่ยมันอาจจะสีลอกได้ ก็ต้องลองดูไปก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าพูดถึงเรือนที่แล้วเนี่ยที่โทนสีเนี่ยมันไปใกล้เคียงกับ PAM หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มากๆ เรือนเนี้ยผมว่ามันก็จะไปใกล้เคียงกับ PAM ศูนย์หรือว่า PAM หนึ่งพัน มากๆ มันก็เป็นนาฬิกาในซีรีส์ PAM Base เขาก็มีดีไซน์ประมาณนี้เลยอ่ะก็คือเคสทรงตันๆใหญ่ๆนะฮะหน้าปัดสีดำแล้วก็ตัวเลขแบบหก เก้าสิบสอง เลขสามอะไรแบบนี้ใหญ่ๆ ก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Panerai เขาเลย แต่แน่นอนว่ามันก็คนละเลเวลกันนะฮะคงเอาไปเทียบกันไม่ได้เพราะเรื่องคุณภาพวัสดุอะไรต่างๆนานาเนี่ยถือว่าคนละชั้นกันอยู่ละขอบ bezel เนี่ยก็มีหลักนาทีมาให้ด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่กวนใจผมนิดหน่อยเพราะผมอยากให้ขอบ bezel เนี่ยมัน clean clean โล่งๆมากกว่าก็อาจจะดูเรียบร้อยมากกว่าสายเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสายหนังเทียมพอมันเป็นสีดำ texture ก็ค่อนข้างจะดีมากมองในระยะปกติเราจะแทบดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นหนังเทียมว่าง่ายๆเลยหลายๆคนน่ะถ้าไม่บอกนะฮะคิดว่าอันนี้คือหนังแท้เลยด้วยถือว่าเป็นหนังที่คุณภาพดีใช้ได้เลยตัว buckle ก็เงานะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ขึ้นข้อมือให้ดูเรือนเนี้ยเพิ่งได้มาไม่นานเลยยังไม่ได้เจาะสายเลยซึ่งปกติเลยเนี่ย Casio รุ่นนี้ผมจะต้องเจาะสายเพิ่มหนึ่งรูนะฮะเพราะว่าข้อมือผมเนี่ยใส่รูสุดท้ายแล้วมันจะหลวมนิดนึงมันจะเหลือ space ประมาณนี้ คือมันก็พอใส่บนข้อมือได้อะแต่ว่าพอเวลาเราสะบัดข้อมือแรงๆหรือว่านาฬิกามันหมุนเยอะๆอะมันจะหลุดไปแบบนี้ทางที่ดีเนี่ยเราควรจะเจาะเพิ่มรูหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนแบบผมพอขึ้นข้อมือ feeling ก็ประมาณแบบนี้คือเห็นแล้วผมก็นึกถึง Panerai อะลักษณะของสายโทนสีคู่สีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบสายสีน้ำตาลหรือว่าหลักชั่วโมงที่มันมีความวินเทจผมว่าอันเนี้ยมันเป็นคู่สีที่ basic ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายของเรือนนี้ให้ดูนะฮะว่ามันสามารถเปลี่ยน look ยังไงได้บ้างขนาดตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ สิบ มิล ความหนาเนี่ยสิบ มิลถ้วน แล้วก็ lug size ที่ไว้ใส่สายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะฮะ เดี๋ยวขอเริ่มจากสายสีแดงก่อนเลยนะครับ Panerai เนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่เปลี่ยนสายแล้วสนุกมากๆ ด้วยความที่ Panerai เปลี่ยนสายแล้วมันเหมือนได้นาฬิกาใหม่อะดังนั้นผมเชื่อว่าคนที่สะสม Panerai ก็จะมีสายนาฬิกาเยอะหน่อย ซึ่งไอตัวเนี้ยก็น่าจะไปได้ feeling ประมาณนั้นด้วย พอผมจับเปลี่ยนสายสีแดงนะฮะ มันก็ยังเข้ากันได้แบบสบายๆเลย มันดูดีดูแพงมากๆนะครับ พอใส่ออกมากับนาฬิกาหน้าดำเรียบๆ clean ๆออกมาประมาณนี้เลย ผมว่ามันก็ดูสวยดูเข้ากันดีสุดๆเลยนะครับ คือหน้าตานาฬิกาแบบนี้สไตล์ PAM ศูนย์นะฮะ มันเป็นนาฬิกาที่ใส่สายอะไรก็ได้ คือจับใส่ไปเลยฮะ จะสีดำสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับ ไม่ว่าสีอะไรเนี่ยมันจะออกมาดูดีเกือบทั้งสิ้นเลย เพราะหน้าตาของเคสแล้วก็ทรงเนี่ยมันมีความเป็นจุดเด่นในตัวมันอยู่แล้วนะฮะ พอมันมาเจอสายปั๊บเนี่ยมันก็ส่งเสริมกันดีมากๆเลย สายสีแดงก็จะได้ look feel แบบ trendy trendy หน่อย มีความคุณหนูนิดนึง อันเนี้ยผู้หญิงก็ไปใส่ได้สบายๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปสายต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปทางสายยางน้ำเงินกันดูบ้างนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มมากๆเลยนะ คือถ้าเกิดเราดูราคาตัวเครื่องอ่ะที่แบบหลักร้อยอ่ะ แล้วก็เพิ่มเงินซื้อสายมาอีกร้อยหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้ ผมว่ามันดูแพงมากๆอ่ะ อันนี้ก็ได้ความสปอร์ตความลุยนะครับ ใส่แบบไปเล่นน้ำไปอะไรโดนน้ำได้สบายๆเลย เดี๋ยวไปสายต่อไปให้ดูเร็วๆนะครับเดี๋ยวลองสายแบบเหล็กถักให้ดูนะฮะว่ารอดไหม ก็ใช้ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสำหรับผมนะ ผมจะรู้สึกว่ามันขัดกับสายเหล็กถักไปนิดนึง หน้าตาของตัวนาฬิกา มันสปอร์ตเกินไปที่จะมาใส่สายที่มันดูวินเทจหรือว่าดู luxury เลยแบบนี้นะฮะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะชอบ feeling ประมาณแบบนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยสำหรับผมเนี่ยคงไม่ได้ใช้คู่เนี่ยเท่าไหร่ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถลองไปหาซื้อได้ใน Lazada เลย ก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กลางๆถึง หกร้อย ปลายๆไม่เกิน เจ็ดร้อย ผมแนะนำว่าใครที่ซื้อรุ่นนี้สิ่งที่คุณควรจะมีคือสายยางนะฮะซื้อพร้อมกันมาเลยนะฮะเราจะเปลี่ยนสายได้อย่างสนุกเลยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ